สวดมนต์ไหว้พระ เพื่ออะไรครับ คลิปนี้นะครับอยากจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะ ที่ สื่อสารนะกับพี่น้องเราทุกคนอยากจะทำความเข้าใจนะครับให้ตรงกัน ผมอยากจะถามว่าเราสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเพื่ออะไรครับ รู้ไหม หลายๆคนเนี่ยนะครับสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยทุกเช้าเลยนะครับ สวดมนต์ทุกเช้าไหว้พระทุกเช้าเลยนะครับ ถามว่าเพื่ออะไร รู้ไหม หรือว่ามันเป็นแค่ความเคยชินนะครับเนาะบางคนอาจจะสวด สวดเพื่ออะไรครับเพื่อความสบายใจใช่ไหมเพื่อมีสติมีสมาธิใช่ไหมครับ บางคนอาจจะสวดเพราะว่ามันมีความทุกข์ก็เลยไปสวดสวดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้นก็เลยไปสวดใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับทุกคน การที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยไม่รู้ ไม่รู้ความต้องการของตัวเองอะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอะ มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ เข้าใจใช่ไหมเปรียบเสมือนว่าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีสตินั่นแหละนะครับเราตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้าง แล้วทำไปเพื่ออะไร เราต้องรู้นะทุกคน ตื่นมาตอนเช้าสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยนะครับนิ่งๆกับตัวเอง นะครับดึงสติกลับมาที่ตัวเรา นะแล้วลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เราจะมีชีวิตเพื่ออะไร ชีวิตทำอะไรนะครับเราจะมีชีวิตเพื่อทำอะไรนะครับเพราะอะไรมันต้องมีเหตุและผล มันต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของการมีชีวิตในวันนี้เนี่ย ไม่ใช่อยู่ไปวันๆน่ะนึกออกไหมครับ ผมเคยพูดไปก็จริงอยู่ว่าจงใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน แต่อย่าลืมวงเล็บและขีดเส้นใต้สิครับที่ผมบอกไว้ มันต้องเป็นวันๆที่มีคุณภาพมากที่สุดจริงไหม ดังนั้นทุกคนครับ เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยนะครับเรามีมีเป้าหมายอะไรเราจะทำอะไรและทำเพื่ออะไรอ่ะมันมีประโยชน์กับตัวเราและผู้อื่นไหม ถ้าเราไม่มีแก่นสารใดเลยไม่มีหลักการใดเลยที่ยึดเหนี่ยวตัวเรานะครับไม่มีแนวทางในการใช้ชีวิตในแต่ละวันน่ะมันก็เคว้งไปวันๆน่ะทุกคน ไม่ต่างกันกับการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ หลายคนเนี่ยสวดเพราะความเคยชินอรหังสัมมา เพราะความเคยชินนะครับสวดให้จบๆไปในแต่ละวัน มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะครับ เราสวดมนต์ไหว้พระนะครับ เพื่ออะไร ต้องชัดเจน นะครับ ฟังผมนะอย่าหลงทางอย่าหลงประเด็นนะครับ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยเป็นศาสนาแห่งหลักธรรมชาติทุกคน แห่งหลักธรรมชาติ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนมีเหตุปัจจัย ไม่มีใครเสกให้มันเกิดขึ้น ไม่มีใครสร้างให้มันเกิดขึ้นนะทุกคน โลกมนุษย์เราเนี่ยก็ถูกสร้างด้วยเหตุปัจจัยของมัน ไม่มีใครมาสร้างโลกนะ พระเจ้าไม่ได้มาสร้างโลกนะไอ้ความเชื่อทางพุทธเราเนี่ย ไม่มีนะครับพระพุทธองค์ก็ไม่ได้เป็นคนสร้างโลกใบนี้นะครับ ธรรมชาตินี้มันมีของมันมันเกิดจาก เหตุปัจจัยที่มันสมควรให้เกิดนะครับ อันนี้ผมก็จะก็จะไม่ลงลึกแล้วกันเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมันเป็นธรรมชาตินะครับ มันมีเหตุปัจจัยในการเกิด ดังนั้นชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันเรามีวิถีเป็นของเรา มันมีเหตุปัจจัยของเรานะครับที่เราเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เนี่ย ดังนั้นการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยอย่าหลงประเด็นว่าเราสวดเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น อย่าหลงประเด็นว่าเราสวดแล้วเราจะมั่งมีสีสุขมีเงินมีทอง อย่าหลงประเด็นนะครับ สวดมนต์มันไม่ได้ทำให้เกิดตรงนั้นนะ คนที่ทำให้เกิดความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยเนี่ยตัวเรานะทุกคน แต่ตัวเรานะครับที่ได้รับผลประโยชน์จากการสวดมนต์คือ มันมีสติครับ มีสมาธิครับมีปัญญาครับ นั่นคือสิ่งที่ได้จากการสวดมนต์ การไหว้พระเนี่ยคือการรำลึกถึงระลึกถึงเนาะพระพุทธองค์ นะครับ พระพุทธคุณนะครับที่ท่านทรง โอ้โหบัญญัติธรรมอะไรต่างๆแสดงธรรมอะไรต่างๆให้พวกเราเข้าใจถึง ถึงหลักการหลักกฎเกณฑ์นะเนาะของธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างไร นะเราก็มีหน้าที่ เรียนรู้ศึกษานะครับด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเอง ลงมือทำด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถช่วยเราได้นะทุกคน นะไม่มี ตัวเราเท่านั้นนะครับ พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ก็เป็นแนวทาง เหมือนวิธีการน่ะเหมือนท่านบอกวิธีการให้หมดแล้วอ่ะ <laughs> แต่เราเนี่ยน้อมมาปฏิบัติไหมอ่ะ ถ้าเราไม่ทำเองไม่ปฏิบัติเองอ่ะไม่มีใครช่วยเราได้นะทุกคน ดังนั้นทุกคนครับแยกให้ออกนะ การสวดมนต์ทุกวันนี้เนี่ยมันมันเป็นยุคของโซเชียลเนาะนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเหตุปัจจัยนำพาเนี่ย ไม่ได้จาบจ้วงไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ล่วงเกินผู้ใดเนาะนะครับ ตรงนั้นดีตรงนี้ดังเราก็แห่กันไปใช่ไหมครับ มีสติก่อนนะ ยุคนี้คือยุคการตลาดนะทุกคน มันเป็นยุคแห่งการตลาดนะ ให้มีสติกับตัวเราเองนะครับ จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ พิจารณาด้วยเหตุและผลนะครับ ด้วยตัวเราเอง ให้มันแจ่มให้มันแจ้งด้วยตัวเราเองก่อนนะครับ อย่าไปเฮโลตามกัน ตรงนั้นดีตรงนี้ดังเราก็เฮโลกันไป เสียค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ค่านั่นโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เพียงแค่หวังนะครับว่าชีวิตจะดีขึ้น ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้มีสตินะ ชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นนะตัวเรา ตัวเราครับ ตัวเราเท่านั้นเลยเป็นเป็นคนกำหนดชีวิตเรา เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเราทำไม่ได้ ที่ผ่านมาทำไมเราเจอเรื่องราวมากมาย อุปสรรคชีวิตนะครับ ความผิดพลาดของชีวิตทำไมเราเจอเยอะแยะไปหมดเลยที่ผ่านมา เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีสติไงครับ เราไม่ได้มีสติ เราไม่ได้มีปัญญาไง เราใช้ชีวิตแบบ แบบเขาเรียกว่ายังไง ความมืดบอดอะผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ด้วยกิเลส ด้วยอารมณ์ ด้วยความรู้สึกนะครับ มันก็มีข้อผิดพลาดมากมายในชีวิตอะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเรามีสตินะครับ เราใช้ปัญญานำทางในการเดินในการใช้ชีวิตเนี่ย มันจะผิดพลาดน้อยมากครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะ ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราอยู่แล้ว แต่มันจะผิดพลาดน้อยมาก ต่อให้มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาด้วยปัญญาของเราเนี่ย เราก็จะใช้ความความผิดพลาดนั้นเนี่ยเป็นบันไดของเราในการเดินไปสู่ความสำเร็จ ทุกคนครับ ย้อนกลับมานะ สวดมนต์นะครับ ไม่ได้สวดให้เกิดปาฏิหาริย์นะ ไม่ว่ามันจะมีจริงไม่มีจริงก็ตามนะเอาไว้เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน อย่าเอามาเป็นตัวหลัก ถ้ามาเป็นตัวหลักเมื่อไหร่นะเราจะหลงทางนะครับ เราจะหลงทาง เราอย่ามาคิดว่าสวดมนต์กี่จบอะเท่านั้นจบเท่านี้จบ แล้วชีวิตจะดีขึ้น โดยไม่ทำอะไร มันไม่จริงนะครับ ไม่จริงนะ เราต้องเป็นคนทำ เรื่องพวกนั้นเอาไว้ข้างหลัง ถ้ามันมีจริง มันเกิดขึ้นจริงก็ขอให้มันมาเสริม มาส่งเสริม มาสนับสนุนเราให้มันง่ายขึ้น แค่นั้นเอง แต่เราต้องทำ เพราะฉะนั้นเราอยู่ใน ในเขาเรียกว่าอยู่ในทางโลกเนาะ ถ้าเราไม่ทำใครจะมาทำแทนเราล่ะครับ ความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้เริ่มต้นครับ คิดและเริ่มต้นทำ เชื่อผม แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาต่อยอด ดังนั้นวันนี้ถ้าจะสวดมนต์ต้องรู้ให้ได้ว่าฉันสวดเพื่อต้องการให้ฉันมีสติมีสมาธินะครับ ดึงสติตัวเองกลับมาเพื่อให้เกิดสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา ฉันจะเดินยังไงต่อกับชีวิต ฉันจะแก้ยังไงกับปัญหานี้นะครับ ให้เป็นเครื่องมือในในในการพ้นทุกข์อ่ะ นึกออกไหมครับ โดยตัวเราเนี่ยเป็นคนลงมือทำ โอเคไหม อย่าไปหวังอะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์มากจนเกินไป ปาฏิหาริย์มีจริงครับ แต่มันก็มีเหตุปัจจัยในการเกิดนะครับ มันไม่ใช่อยู่ดีแล้วมันเกิดนึกออกไหมครับไม่ใช่สวดมนต์ร้อยแปดจบแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์เลย มันก็ไม่ใช่นะครับ มันมีเหตุปัจจัยของมัน ดังนั้นทุกคนครับ ใครที่ดูคลิปนี้หวังว่าจากนี้นะครับ ท่านสวดมนต์ไหว้พระ ท่านจะมีสตินะ ท่านจะต้องรู้นะว่าเราสวดเพื่ออะไรนะครับ ให้ได้ประโยชน์จริงๆนะ ให้ได้สมาธิ ให้ได้ปัญญา แล้วนำปัญญาเหล่านั้นนะครับ มาแก้ไขชีวิตของเรานะครับ ให้เกิดนะครับรายได้นะครับ เงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต สุขทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ให้มีสติในการสวดมนต์ไหว้พระในการปฏิบัติ สาธุครับ